สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch five ครับ เวลาดีๆหนึ่งทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกัน วันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนครับจะมาแนะนำเทคนิคกับวิธีการดึงข้อมูลจากคอมแม้ขณะ Windows เสียได้เองง่ายๆนะครับต้องบอกว่าเราสามารถย้ายข้อมูลนะครับขณะที่เกิด Windows เราเกิด Blue Screen เสียไปแล้วนะครับไม่สามารถเข้า Windows ได้นะครับแต่ข้อมูลสำคัญของเรายังอยู่ใน C เนี่ยเราต้องการ backup ออกมาทำยังไงนะครับเราสามารถย้ายได้ครับผ่านเจ้าตัว Hiren's Boot นะครับที่พี่ก๊อฟเคยแนะนำว่าเป็น Tool เครื่องมือนะครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าขั้นตอนในการย้ายตรงนี้ทำยังไง ไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการขั้นตอนในการย้ายข้อมูลนะครับ กรณีที่เกิด Windows เรานะครับ พังไม่สามารถเข้า Windows ได้นะครับพี่ก๊อฟนี่สมมุติว่าเออมันเกิดหน้าในส่วนของสีฟ้านะครับ หน้าในส่วนของบูตแล้วมันเข้าไม่ได้นะครับทำยังไงล่ะ เราจะย้ายข้อมูลสำคัญออกก่อนเพื่อจะลง Windows ใหม่นะครับ ขั้นตอนนั้นง่ายมากครับ ก็คือให้ใช้ Hiren's Boot นะครับ ตัวนี้นะครับที่พี่ก๊อฟเคยแนะนำไว้นะครับ Hiren's Boot นะครับทิ้ง link ไว้ด้านล่างแล้ววิธีสร้างนะ ก็คือให้ใช้ Hiren's Boot นะครับ ต่อไปที่คอมพิวเตอร์ของเราเลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เรา restart เครื่องครับ ก็คืออาจจะกดปิดเครื่องเปิดใหม่ก็ได้นะครับ หรือจะ restart เครื่องก็ได้นะครับ ลองดูอ่ะเดี๋ยวพี่ก๊อฟกดปิดก่อนนะครับ ปิดเครื่องไปแล้วนะครับ แล้วพี่ก๊อฟก็นะครับขยับมานิดนึงอ่ะเดี๋ยวจะได้มองเห็นนะครับพี่ก๊อฟก็จะใช้วิธีขั้นตอนก็คือเปิดเครื่องนะครับ แล้วก็กดในส่วนของ อี เอส ซี นะครับ หรือกดอะไรก็ได้เมนูที่มันสามารถเลือก boot option ให้เป็นที่ flash drive ได้นะครับอ่าอย่างนี้นะครับ ก็คือพี่ก๊อฟกด อี เอส ซี นะครับของตัว เอช พี นะครับก็กด เอฟ เก้า นะครับจะไปเลือก boot option นะครับพี่ก๊อฟก็จะกดอ่า เอฟ เก้า นะครับเพื่อจะเลือก boot option แล้วก็จะเลือกมาที่ตัว flash drive นะครับก็คือ ยู เอส บี hard drive นะครับอ่าอ่านไว้ก็คืออาจจะเป็น Kingston SanDisk แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เลือกของคุณนะครับ กด enter จากนั้นนะครับตัวฟังก์ชันในส่วนของตัว Hiren's Boot ก็จะสร้าง Windows จำลองคือ Windows PE สิบ นะครับขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเรารอนะครับ ระหว่างรอนะครับ อย่าลืมนะครับสำคัญก็คือต้องเตรียมตัว backup ข้อมูลอย่างเช่น Flash Drive Hard Disk นะครับ เพื่อมาเตรียมเชื่อมต่อและโอนย้ายข้อมูลนะครับ ระหว่างนี้นะครับรอสักครู่ก่อนจะเข้า Windows นะครับ กรณีที่เราเจอว่า Windows มัน Blue Screen มีปัญหาบ่อยๆนะครับ เราจะแก้ไขด้วยตัวเองเข้า Windows ไม่ได้ คือแก้ตามที่พี่ก๊อฟแนะนำว่าวิธีการบูตแล้วมันไม่เข้านะ ลง Windows ใหม่นะครับ ก่อนจะลง Windows ใหม่นะครับ คุณสามารถย้ายข้อมูลแบบนี้ได้นะครับ เพื่อป้องกันข้อมูลที่เป็นข้อมูลสำคัญคุณจะได้ไม่หายไปนะครับ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ เราจะย้ายข้อมูลจากไดรฟ์ C ที่เป็นข้อมูลสำคัญนะ นะครับ ตอนนี้นะครับก็เข้ามาในส่วนของ Windows พี อี แล้วนะครับ ก็คือ Hiren's BootCD PE Windows สิบ นะครับ ตรงนี้นะครับ ขั้นตอนก็คือง่ายๆเลยครับ ก็กดไปที่ตัวนี้ก็ได้ครับ Think พี ซี ก็ได้นะครับ ก็จะเจอนี่ครับ Hard Disk แล้วนะฮะว่าตอนนี้มี Hard Disk กี่ลูกนะครับ ก็คือตอนนี้จะเห็น Hard Disk เฉพาะ Drive C นะครับ เพราะว่าพี่ก๊อฟแบ่งเฉพาะไดเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดใครมีหลายไดก็จะเห็นบ้างนะครับ อาจจะเป็นได C ได D นะครับ แล้วแต่นะครับ แต่สิ่งสำคัญนะครับ ก็คือเราจะเชื่อมต่อยังไงก็คือต่อฮาร์ดดิสก์ได้เลยครับ ในกรณีที่สมมุติว่าอย่างโน้ตบุ๊กพี่ก๊อฟมีฮาร์ดดิสก์ไอช่อง ยู เอส บี สองอันนะครับ ต่อเมาส์ไปแล้ว ต่อในส่วนของตัว Hiren's Boot ไปแล้วอ้าวต่ออีกไม่ได้ทำยังไงล่ะ สามารถถอดเจ้าตัว Hiren's Boot ออกครับ ถอดออกไปเลยนะครับ แล้วเรานะครับก็เอาแฟลชไดรฟ์ที่เราต้องการ backup นะครับนะครับ อย่างเงี้ยแฟลชไดรฟ์ที่เป็นต้องการ backup ก็ต่อเข้าไปเลยนะครับ ต่อเข้าไปเนี่ยฮะต่อไปปุ๊บเราก็เปิดในส่วนของตัวข้อมูลที่เราต้องการนะครับ ที่อยู่ในเครื่องนี้นะครับ ไดรฟ์ C นะครับ เข้าไปที่ไดรฟ์ C นะครับ เข้าไปที่ในส่วนของ user เรานะครับ user เราชื่ออะไรนะครับ แล้วก็เข้ามาที่ในส่วนของตัวพี่ก๊อฟจะเอาข้อมูลจากตัววิดีโอนี่นะฮะก็จะเห็นนี่นี่วิดีโอเห็นไหมครับสองอันนะครับพี่ก๊อฟก็คลิก copy ได้เลยนะครับ copy มาวางนะครับในแฟลชไดรฟ์นะครับปึ๊บเห็นไหมครับ ก็สามารถโอนย้ายข้อมูลได้แล้วนะครับ สามารถโอนย้ายข้อมูลได้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยเราได้นะครับ ส่วนสำคัญในการย้ายนะครับก็คืออย่าลืมว่าเราจะย้ายนะคือเราต้องย้ายจากตัวไดรฟ์ที่เราต้องการนะครับ ก็คือไปเลือกขั้นตอนแรกก็คือกดไปที่ Think พี ซี กดไปที่ไดรฟ์ของเรานะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ user profile ของเรานะครับนะครับ แล้วก็เนี่ย user profile แล้วเราก็กดเข้าไปเลยครับว่าเราจะเลือกย้ายจากส่วนไหน my document อ่านะครับ หรือตัววิดีโอรูปภาพนะครับ อยู่ข้อมูลในไดรฟ์ C นะครับ เราย้ายออกมาได้ ตามขั้นตอนนี้เลยครับ ใช้แค่ Windows พี อี เข้ามานะครับ boot จากนั้นเอาตัว flash drive มาหรือ hard disk มานะครับ มาเชื่อมต่อแล้วก็ copy ข้อมูลได้เลย พอ copy เสร็จนะครับ ก็กดในส่วนของ start นะครับ แล้วก็ restart ได้เลยนะครับ พอ restart ก็ถอดตัว flash drive ที่เราเอาใช้งานนะครับ ก็คือ copy ออกมาออกนะครับ หลังจากนั้นก็คือเราลง Windows ได้ตามปกติครับ แล้วนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่มาฝากกันในวันนี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ครับ ก่อนจะจากกันไปครับ อยากให้กำลังใจเราครับ ช่วยกดติดตาม กดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่กับ Catch five ครับ